จะบอกให้ ระวังตัวไว้อย่าให้ยุงกัด ยุงลายมันร้ายชะมัด เป็นสัตว์นำเชื้อไข้เลือดออก ก้นป่องก็ร้ายนำไข้มาเรีย กำจัดมันเสียจะปลอดภัยนำโรคร้ายจะได้นอนใจ ช่วยกันทำลายให้หมดสิ้น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหัตถการการบรรจง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรทิพย์คำชมพู
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธงทองราบุตร
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพรวาเพียงพรม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชิราพรโสภา
พวกเรากำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสกลนครวันครูสองพันห้าร้อยเอ็ดค่ะ
ช่วงหน้าฝนโรคไข้เลือดออกกำลังระบาด วันนี้หนูขอแนะนำวิธีการป้องกันการเกิดลูกน้ำยุงลายและการป้องกันไม่ให้เป็นไข้เลือดออกดังนี้ค่ะ
หยุดการแพร่กระจายไข้โรคไข้เลือดออก ตุ่มและอ่างอาบน้ำ ควรปิดฝาให้สนิท ทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำหรือใส่สารเคมีกำจัดลูกน้ำ แจกันดอกไม้ ใส่ทรายหรือเทน้ำทิ้ง เปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวันค่ะ
ขาตู้กับข้าว ใส่เกลือหรือน้ำส้ม สายชู ถังน้ำหรือแท็งก์น้ำ ปิดฝาให้สนิทครับ
ที่ให้น้ำสัตว์ เปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวัน อ่างปลา ใส่ปลากินลูกน้ำค่ะ
แจกันดอกไม้ศาลพระภูมิ หรือ ธูปเปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวันค่ะ
สวัสดีค่ะ